สบายดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวแล๊กซี่สิมาเฮ็ดข้าวปุ้นน้ำยาปลาทู เฮ็ดแบบลาวๆ เฮาน่ะพี่น้อง บ่ต้องใส่กะทิบักพร้าวเด้อ ใส่ปลาแดกจ้ะ นี่สาวแล๊กซี่สิเฮ็ดให้เบิ่งเลยจ้ะ ว่าวิธีเฮ็ดแนวใด เฮ็ดง่ายๆ จ้ะ นี่เครื่องเคียงเด้อค่ะ เครื่องเคียงสิมีหอมใหญ่ แล้วก็กระชาย ข่า มีหัวสิงไค มีใบบักขี้หูด มีกระเทียมใหญ่ แล้วก็บักพริกสุกเนาะพี่น้อง อันนี้ผักกินกับจ้ะพี่น้อง มีบักถั่วจ้ะ มีบักถั่ว มีผักอีตู่ แล้วก็ผักสะระแหน่ ผักกะหล่ำ บักถั่วพูจ้ะ อันผักอันหยังบ้านเฮาฮ้องผักอัน ผักเสริมบ่ ผักเสริมบ่ บ้านเฮาฮ้องผักหยัง วิธีเฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งสาวแล๊กซี่เฮ็ดเลยจ้ะ ง่ายเลยจ้ะ เดี๋ยวสาวแล๊กซี่สิบอกวิธีเฮ็ด เฮ็ดกินง่ายๆ ใช้น้ำปลาแดก ต้มน้ำให้ฟดเด้อจ้ะ วิธีเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นแบบง่ายๆ พี่น้อง บ่ต้องใส่กะทิ น้ำปลาแดก ใส่บักพริกลงไปจ้ะ บักพริกสุกนี่แหละค่ะ พริกสุก หัวกระเทียมค่ะ ฮ้อนๆ หัวกระเทียมค่ะ นี่จ้ะ มาบอกสูตร อันนี้สูตรของสาวแล๊กซี่เองนะคะ แล้วก็ใบบักขี้หูดจ้ะ หัวสิงไค อันนี้กระชาย กระชายจ้ะ กระชาย กระตุ้มหอมใหญ่ลงไป มันจั่งหวาน มาใส่หอมใหญ่ จ้ะ รอมันฟดมันสุกแล้วก็ บัดนี้เราก็เอาน้ำปลาแดกลงไปพี่น้อง มักแบบ มักนัวแล้วเราใส่หลาย มักบ่นัวแล้วก็แล้วแต่ผู้มักเลยพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดกค่ะ ไผมักปรุงปลาแดกก็ใส่หลายๆ คือสาวแล๊กซี่ชาแนลนี่ มักใส่อันนี้เลย มักใส่ปลาแดกหลายๆ เพราะมักกินปลาแดกหลาย ใส่เกลือลงไปจ้ะ 1 ช้อนกับครึ่ง ขาดบ่ได้คือแป้งนัวจ้ะ แป้งนัวบ้านเฮาเนาะ ขาดบ่ได้คือชูรสเด้อจ้ะ ชูรสลงจ้ะ ขาดบ่ได้คือชูรสนี่แหละจ้ะ เฮาก็ปล่อยให้น้ำมันพดคักๆ แล้วมันสุกแล้วเฮาก็ตำปลาทูใส่เลยพี่น้อง ตำปลาทูใส่จ้ะ รอเบิ่งขั้นตอนต่อไป แล้วสิเฮ็ดให้เบิ่งจนจบเลยจ้ะ บัดนี้พี่น้องน้ำพดแล้วเฮาก็ น้ำบักพริกมันยังสุก บัดนี้เฮาก็เอานี่ลงเนาะพี่น้อง เอาเนื้อปลาใส่จ้ะพี่น้อง เฮาใส่เนื้อปลาลงไปเลยจ้ะ นี่ค่ะ ใส่เนื้อปลาลงไปเลยจ้ะ เฮาก็กินได้เลยบัดนี้ เฮ็ดง่ายๆ แบบบ้านๆ เฮาพี่น้อง บ่ต้องยาก ต้มน้ำปลาแดก ตำปลา ตำปลาทู นี่จ้ะ เว้าง่ายๆ คือกับป่นปลาบ้านเฮา ตั้งใส่มันใส่กระชายกับหอมใหญ่ นี่จ้ะ รอพดบัดนี้เฮาก็กินได้เลยเด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บจ้ะ เฮารอมันพดก่อนเด้อพี่น้อง รอมันพดแล้วกินได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเฮามักเผ็ด ถ้ามันบ่เผ็ด เฮามักเผ็ด เฮาก็ใส่บักพริกเจียวเด้อพี่น้อง นี่ เฮาเจียวบักพริกใส่กระเทียม ถ้ามักหอมก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปจ้ะ ถ้ามักหอม
หิวเลยพี่น้อง น้องเอาหิวเลย สิโทรหาเขาซื้อผัก ซื้อผัก
ผักหยังเลย
เอาผักส้มผักชี
บอกกันได้ยายจ่อย ผักชีลาว ยายจ่อยเราจัดการแล้วผักชี
ผักอันนี้ต้องซื้อให้อีสานนะ ตัวกูมันสิพ่อมันกินพะลาวซะเนี่ย เก็บพะลาว
เพิ่นมักถั่วพูนะ มักถั่วเด้ เฮาก็ได้ ให้เพิ่นกินซะ
พะลาวอะ ผักชนิดนะ เฮากินผู้เดียวกับแม่ มาหลายคนเลยนะ แล้วก็หลายคนมา ผักพันน้อยเดียว
โอ้ย กินซะก่อนเบิดอะ
ผักชีมันซื้อมาหลายกำก็ได้พอ แซ่บผักชีนะ
โทรบอกเขาไหม เดี๋ยวพี่น้อง
นี่ก็คือตัว
นี่ดิ เฮาก็ใส่หัวหอมลงไป เป็นการจบสิ้นแล้วก็แล้วเรียบร้อยบัดนี้ เฮาก็ถ่าไปกินกันเลยจ้ะ เรียบร้อยเลยจ้ะพี่น้อง มาพร้อมกินกันเลยนี่จ้ะ นี่ค่ะ จ้ะ เสร็จแล้วจ้า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง แล๊กซี่ ชาแนล ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ